ยังชอบทะเล หรือว่าชอบเขาไปแล้ว ทริปหลีเป๊ะ ฮีลใจค่ะ ก็เป็นทริปที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆเลยนะคะ ปุบปับก็จองตั๋วเครื่องบินเลยค่ะ เลือกเดินทางนะคะ ไปวันที่ สาม พฤษภาคม กลับวันที่ แปด เราก็มีค่าตั๋วที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง เนื่องจากมันติดวันหยุดอะนะคะ ขาไปเนี่ยก็จะถูกกว่า แต่ว่าขากลับก็จะแพงหน่อยค่ะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของที่พัก เพราะว่าการที่เราเดินทางแบบคนเดียวเนี่ย ที่พักเนี่ยต้องเลือกดีๆหน่อย จะได้ปลอดภัยเนาะ อย่างที่เกาะอะค่ะ เราก็เลือกนอนที่ The Chic นะคะ หลีเป๊ะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นโฮสเทล ราคาก็จะไม่แพงมาก ที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วย ส่วนหาดใหญ่อะค่ะ ไผ่ก็นอนสองคืน เลือกที่ Hope Hostel หาดใหญ่ อยู่ใกล้ๆกับตลาดกิมหยงนะคะ การเดินทางก็จะสะดวกหน่อย เพราะว่ามีรถสาธารณะเนาะ ก็เลยเลือกพักที่นี่ค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย สเต็ปต่อมาก็ต้องเลือกการเดินทางไปยังเกาะนะคะ ไผ่ก็จองกับหลีเป๊ะเลเวอร์นะคะ ทั้งขาไปขากลับเลยก็ได้ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทมานะคะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะ รอไปดูนะคะว่าเราจะเจออะไรบ้าง ก็ออกจากบ้านนะคะ ตั้งแต่ประมาณตีห้ากว่าค่ะ เพื่อที่จะมาให้ทันสนามบินนะคะ เพราะว่าเครื่องออกหกโมงครึ่งค่ะทุกคน การที่เราจองตั๋วเช้านะคะ ก็จะทำให้สามารถที่จะไปถึงท่าเรือเร็ว แล้วก็รอบการที่ไปถึงท่าเรือเร็วเนี่ยค่ะ เขาจะแวะที่เกาะ ตะลุเตาเกาะต่างๆอะไรเงี้ยให้เราด้วยก่อนที่จะถึงเกาะหลีเป๊ะใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็เลยยอมที่เราจะอดหลับอดนอนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าเพื่อจะเดินทางไปสนามบินค่ะทุกคน ก็ถึงที่สนามบินแล้วค่ะ นี่ถึงหาดใหญ่แล้วทุกคน ก็เตรียมตัวนะคะ เดินทางไปจุดนัดพบนะคะ กับพี่รถตู้นะคะ ของบริษัทหลีเป๊ะเลเวอร์นะคะ เขานัดที่หน้าเซเว่นนะคะ เราก็ไปซื้อของที่เซเว่นรอเลย แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันมาแล้วค่ะ ระหว่างการเดินทางนะคะ พี่คนขับก็น่ารักมากเลยค่ะ ชวนคุยตลอดทั้งทางเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ แวะซื้อกาแฟให้กับคนในรถตู้ด้วย น่ารักมากๆ เป็นกาแฟที่อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่แบ่งกล้วยให้เราทานด้วย ไม่ใช่กล้วยธรรมดานะคะ ทุกคน เป็นกล้วยทอดนางพญา ซึ่งมันมีความหวานของกล้วยที่พิเศษกว่ากล้วยน้ำว้าทุกคน คือมันอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็โอ้โห รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ ได้กินทั้งกาแฟด้วย แล้วก็ได้กินทั้งกล้วยทอดด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเนี่ยค่ะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ไปยังท่าเรือค่ะ ปากบารานะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปถึงท่าเรือก็เนี่ยค่ะ เขาพี่ๆเขาก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าจุดนั้นจุดนี้เป็นยังไงก็สนุกสนานมากๆค่ะ ถึงท่าเรือแล้วค่ะทุกคน ก็พร้อมออกเดินทางกันต่อนะคะ ที่สำคัญรอบนี้ค่ะ พี่เขาจะแวะที่เกาะไข่กับเกาะตะรุเตาให้เราด้วยก่อนถึงหลีเป๊ะ เดี๋ยวไปรอชมภาพบรรยากาศกันนะคะ มาถึงจุดแรกนะคะกับอุทยานแห่งชาติตะรุเตาค่ะทุกคน พี่เขาก็ปล่อยให้ออกไปเดินเล่นนะคะ สักแป๊บหนึ่งน่าจะประมาณไม่นานค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็เดินเล่นรอบๆเกาะค่ะ แล้วก็จุดที่สองชอบตรงนี้มากที่สุดเลยนะคะ มากกว่าที่แรกเพราะว่าโอ้โหน้ำแบบน้ำใสมาก แล้วก็หาดแบบเป็นหาดทรายละเอียดสีขาวค่ะทุกคน น้ำใสจริงๆก็ประทับใจเลยนะคะ กับเกาะนี้เกาะไข่ค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตั้งปณิธานกับตัวเองแล้วค่ะ เราจะไม่กลัวแดดค่ะทุกคน มาทะเลเราต้องเต็มที่นะคะ คือเอาผิวแทนกลับบ้านไปเลยค่ะ รับรองค่ะทริปนี้ดำแน่นอนนะคะ คือชอบมากๆน้ำใสมากจริงๆค่ะ และในที่สุดก็เดินทางมาถึงเกาะหลีเป๊ะของเราค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะก็ต้องลากกระเป๋ากลับไปที่โฮสเทลก่อน เอาไปเก็บแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เป็นบรรยากาศที่นอนของไผ่เองนะคะ อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือของที่เกาะหลีเป๊ะเลยนะคะที่นี่ เนี่ยค่ะ พอเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกมาเดินเล่นที่ชายหาดค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ จะมีชายหาดหลายที่มากๆ สามารถเดินทางไปโดยการเดิน แล้วก็การนั่งเอ่อมอเตอร์ไซค์ที่มันพ่วงข้างอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแท็กซี่ของบนเกาะนะคะทุกคน ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือคนละ ห้าสิบ บาท ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามแต่ค่ะ ครั้งละ ห้าสิบ บาทนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันปลอดภัยนะ อย่างเราไปเอ่อลงที่หนึ่งค่ะ แล้วเราขอเบอร์พี่คนขับมอเตอร์ไซค์ไว้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยพอจะกลับก็ให้เขามารับโทรเรียกได้ ถ้าเขาไม่ว่างเขาก็จะเหมือนแบบมีหวอค่ะ ที่แบบเรียกเพื่อนหรือว่าโทรศัพท์เรียกเพื่อนให้มารับเราได้ ซึ่งใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของริมทะเลค่ะ ชิลมาก อยากให้แบบทุกคนนะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยลองหาเวลาหาโอกาสนะคะ มาเที่ยวทะเลแล้วก็ชิลๆแบบนี้ เพิ่งเข้าใจค่ะว่าการที่ นั่งโง่ๆริมทะเลมันเป็นยังไง คืออันนี้คืออยากนั่งโง่ๆมากเลยค่ะทุกคน คือบรรยากาศมันแบบ เงียบสงบ แล้วก็บรรยากาศดี แล้วก็แบบปล่อยวางอะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แล้วก็แบบเออชิลไปกับบรรยากาศ ชิลไปกับทะเล ซึ่งรอบเนี้ยได้แบบใช้เวลาตรงเนี้ยนั่งโง่ๆจริงๆเลยค่ะ พอตกค่ำนะคะของวันที่เรามาเราก็ทานอาหารนะคะแถวๆที่พักแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะที่ Walking Street ค่ะทุกคน พอเช้าวันต่อมาค่ะก็หนีไม่พ้นที่จะมาริมทะเลนะคะ มาที่ชายหาดค่ะ มาชิลๆนะคะ ทานอาหารแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของ ที่บริเวณที่พัก Castaway นะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมาก แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีอาหารต่างๆนะคะ และที่สำคัญสามารถที่จะเดินลงไปเล่นน้ำได้เลยค่ะทุกคน บรรยากาศเหมือนในหนังเลยอะ คือแบบ feel good มากๆ ถ้านั่งก็ไม่ค่อยจะกุลสตรีเท่าไหร่นะคะ ห้ามทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ น้องๆหนูๆค่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นค่ะ ก็คือเดินเล่น เล่นน้ำค่ะ คือทั้งวันเลย บ่ายสอง บ่ายสาม ก็คือเล่นน้ำค่ะทุกคน เป็นอะไรที่เกิดมาก็เพิ่งจะเล่นน้ำแบบเยอะขนาดนี้นะคะ คือเล่นตลอดเลยค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งของการพักผ่อนที่ดีมากๆนะคะ เราก็เริ่มต้นวันใหม่นะคะ ด้วยอาหารเช้าค่ะทุกคนมาทานที่โมโจคาเฟ่บิสโตรนะคะ ที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ อยู่ใกล้ๆกับ Walking Street นะคะ เดินไม่ไกลเลย ที่สำคัญบรรยากาศดีมาก แล้วก็อาหารอร่อยมากๆ เขามีจับคู่เป็นเซตค่ะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเช้า มีให้เลือกหลายแบบนะ ไผ่เลือกเป็นเหมือนโยเกิร์ต แล้วก็มีพวกธัญพืชต่างๆ อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งแบบทานแล้วรู้สึก fresh มาก ดูสุขภาพดี healthy แบบพร้อมลุยในกิจกรรมของวันนี้มากๆ แนะนำนะคะ เปิดแค่ถึงเที่ยงเองอะ่ะ อืม ต้องรีบมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นบรรยากาศของ เอ่อ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถตุ๊กๆของที่เกาะทุกคนที่เดินทางไปไหน ห้าสิบ บาทอะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลย นั่งอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ชายหาดนะคะ เราไม่เดินวันนี้ เพราะว่ามันแอบใกล้ แล้วก็นั่งไปสนุกสนานมาก มีหมวกปลิวด้วยนะ พี่หรือว่าน้องไม่รู้แหละ น้องคนขับอ่ะ เขาก็ลงไปเก็บให้ด้วย โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมากๆนะคะ ชื่นชมมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหาดหนึ่งนะคะ ที่ไผ่รู้สึกว่ามันสวยมาก แต่คนไม่ค่อยมา เพราะว่ามันค่อนข้างไกลที่สุดเลยอะค่ะ ชื่อหาดว่าหาดสนมนะคะ ที่หลีเป๊ะ นอกจากหาดเนี้ยก็จะมีทั้ง sunrise sunset อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหาดเยอะมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวที่หลีเป๊ะอะ ก็ควรไปให้ครบนะ แล้วก็ลองเลือกดูว่า เออ เราอะชอบแบบไหนค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนที่ของที่หลีเป๊ะนะคะเนี่ย เขาก็จะแสดงให้เห็นว่า เออ มันมีหลายจุดที่เราสามารถไปได้ เนี่ยดูสิคะ ดูความแบบอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ มีปูด้วยอะทุกคน น่ารักมากๆเลย ก็ค่ะ มาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บเกี่ยวความรู้สึก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ความทรงจำต่างๆนะคะ ที่เราได้มาสัมผัส แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่านอกจากภูเขาที่เราหลงรักแล้วอ่ะ ก็ยังมีทะเลที่เราต้องตกหลุมรักอีกแล้วล่ะค่ะ สวยงามมากๆ สรุปภาพรวมการใช้ชีวิตที่เกาะนะคะ ก็คือเล่นน้ำค่ะทุกคนเล่นน้ำอย่างเดียวเลย ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็คือเราต้องเดินทางต่อมาที่หาดใหญ่ก็คือต้องกลับแล้ว และเนี่ยค่ะก็เป็นที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ Hope Hostel ค่ะ ก็เป็นห้องน้ำรวมนะ แต่ว่าห้องนอนที่เรานอนก็คือจะเป็นห้องแบบนี้หน้าตาเหมือนบล็อกอย่างเงี้ยนะคะ นอนได้นะคะทุกคนสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแอร์เย็นอยู่นะคะ หลังจากเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไผ่ก็เดินเล่นค่ะที่ใกล้ๆเลยก็เหมือนเป็นแบบ night market นะคะ ชื่อ Lee Garden Market หาดใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนจีนค่ะทุกคน เขาก็มาซื้อของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือของกินนะคะ ก็เยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือเดินไม่ไกลจากที่พักนะคะ ไผ่ก็เลยมาซื้อน้ำมะม่วงปั่น แล้วก็ซื้อข้าวไปกินค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็เข้านอนนะคะ พร้อมออกลุยนะคะ ลองดูว่าที่หาดใหญ่เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก็สำคัญหลักๆเลยค่ะทุกคน ที่น้องเขาแนะนำมานะ น้องที่ออฟฟิศค่ะแนะนำมาก็คือต้องมาทานขนมจีนป้าชื่น ไผ่ก็เปิด Google Map แล้วก็เดินมาทุกคน สู้ตายกับแดดมาก แต่ว่าพอได้ทานแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอร่อย แล้วก็รู้สึกว่าเออดีแล้วแหละ หายเหนื่อย เพราะว่ามันอร่อยจริงๆอ่ะ แล้วคนต่อคิวเยอะมากเลยนะ ขนมจีนเนี่ยเป็นของโปรดไผ่ แล้วก็รู้สึกว่าเออคุ้มค่าอร่อยนะคะ แนะนำบอกต่อมีหลายสาขามากๆ Google แล้วก็เดินหรือว่าใครไม่อยากเดินก็นั่งวินมอไซค์ได้นะคะ อร่อยเสร็จแล้วแล้วก็ไปต่อค่ะที่คาเฟ่ อันนี้ก็อยู่คิดว่าไม่ไกลจากขนมจีนเมื่อกี้นะคะ เพราะไผ่ก็เดินมาเหมือนกัน สู้ตายมากเป็นหญิงแกร่ง ซึ่งพอมาถึงแล้วเราก็สั่งเครื่องดื่มแล้วก็สั่งเค้กค่ะ เค้กแครอทอร่อยมากนะคะ ร้านนี้แนะนำ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเดินทางต่อทุกคน แต่โชคไม่ค่อยเข้าข้างนิดนึง ฝนตก เดินทางต่อไปที่เขาเรียกว่าอะไรอะเมืองเก่าของสงขลาค่ะ เนี่ยก็รอจนฝนหยุดแล้วก็ได้เดินเล่นนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ได้ดูเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม ภาพพ่นสีเพ้นสีตามฝาผนังบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ เย็นๆชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน จบท้ายของวันนั้นเนี่ยค่ะ ก็มากินข้าวต้มรสแดง ซึ่งโอ้โห ทุกคนมันก็คือคล้ายๆกับน้ำก๋วยจั๊บเนาะ แต่มันเป็นข้าวต้ม มีไข่ มีหมูกรอบ มีอะไรคือกลมกล่อมอร่อยมากเลย คนเยอะมากไม่แปลกใจเลยอะ คือก็ชอบมากๆเลยนะคะ ต้องมาลอง ก็อยู่แถวๆตลาดกิมหยงค่ะ สำหรับสาขาที่ไผ่ไปกิน หลังจากนั้นก็กลับห้องค่ะ แล้วเราก็นอน นอนเสร็จแล้วก็ตื่นใหม่ของอีกเช้าวันหนึ่งนะคะ ก็เดินทางไปเที่ยวต่อค่ะ แต่ก่อนไปขออนุญาตนะคะ เก็บกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อย ซึ่งแบบเนี่ยค่ะ มาหลายวันมาก แต่ว่ายัดลงมาในกระเป๋าเขียวๆใบนี้ของโตเกียวมารีนค่ะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะนั่งรถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รถสองแถวนะคะ สิบบาททุกคน ไปร้านคาเฟ่ ชอบกินกาแฟค่ะ แล้วก็อยากไปนั่งทำงานด้วย แล้วร้านเนี้ยเขาก็บอกว่า เออ ร้านน่ารัก บรรยากาศดี ก่อนไปค่ะ ก่อนถึงก็แวะทานข้าว เพิ่งเคยกินเอ่อแกงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผัดแกงใต้อ่ะ แล้วเขาใส่อะไรเขาเรียกผักบุ้งอ่ะ ทุกคนอร่อยมากเลยนะ แล้วก็รสชาติเผ็ดจัดจ้านดีมาก เป็นหมูกรอบ อร่อยมากๆค่ะ ถึงแล้วคาเฟ่ของเรานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนี่ ก็จะมีรีวิวแบบเป็นเฉพาะส่วนด้วยนะคะ ทุกคนเป็นเฉพาะคาเฟ่ร้านอาหารที่ไผ่ไป อย่าลืมติดตามคลิปแบบย่อยๆ คลิปเล็กๆน้อยๆที่ไผ่ทำออกมาด้วยนะคะ ก็จะแบบมีรายละเอียดเยอะขึ้น ภาพบรรยากาศเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อิ่มอร่อยเสร็จแล้วก็ไปที่ตลาดกิมหยงกลับมาที่พักของเรานะคะ เดินเล่นดูว่าเขาขายอะไรค่ะ ทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของฝากของอบแห้ง พวกถั่ว พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่างมากๆเลยนะ ใครที่อยากจะซื้อของฝากก็แนะนำเลย และไผ่ก็นั่งรถสองแถวไปสนามบินต่อค่ะ คือขึ้นจากตลาดกิมหยงขึ้นจากใกล้ๆที่พักเลยไม่ไกล แล้วก็เนี่ยค่ะเดินทางมาถึงกรุงเทพ เป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้กล้าทำอะไรใหม่ๆด้วยตนเอง แล้วก็เที่ยวเมืองไทยอะค่ะ ไม่ไปไม่รู้ เมืองไทยยังมีสถานที่สวยๆอีกมากมายที่รอให้เราได้ไปสัมผัส และไผ่เชื่อว่าทุกๆที่แห่งนั้นยังรอมอบประสบการณ์ดีๆให้กับเราได้จดจำและได้เก็บไว้ในความทรงจำตลอดกาลค่ะ ขอให้ทุกคนเต็มที่กับชีวิต มีความสุขกับชีวิตให้มากๆ ที่สำคัญอย่าท้อนะคะ เหนื่อยก็พักแล้วออกไปใช้ชีวิตกันต่อ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขกับชีวิตมากๆค่ะ ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ